วันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะเลิศมากเลยนะคะจะทำอะไรก็ตามมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือทั้งนั้นเลยจะไปพูดไปเจรจานะคะสำเร็จหมดนะคะและต้องเตือนเลยว่าเก็บเงินให้อยู่แล้วกันค่ะนะคะเพราะว่าบางทีเงินมันเยอะเกินไปไม่ค่อยเก็บไม่ขี้เกียจอย่าไม่ได้สนใจนะคะได้เช็คมาไปขึ้นเงินเลยนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเช็คจะเด้งได้ในวันหลังเนาะนะคะอาจารย์แนะนำดีกว่าว่าให้ใจเย็นๆในเรื่องความรักค่ะนะคะถ้าคนเกิดวันอาทิตย์อยากให้ดวงดีเนี่ยนะคะแนะนำเป็นหิน Red Tiger Eye นะคะใส่แล้วจะได้กระตุ้นดวงชะตาของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะเงินทองไหลมาเทมาทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและมีโอกาสที่จะได้มีกระแสสะพัดคือทำงานหลายอย่างยิ่งได้เงินดีมากนะคะเพราะฉะนั้นโดดเด่นมากในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะแต่เรื่องความรักจะมีช้อยให้เลือกถ้าคุณไม่ได้เป็นคนต้องเลือกนะคะกขคงอไม่รู้จะเลือกใครดีถ้ามีแฟนอยู่เขาก็อาจจะต้องเลือกแล้วล่ะอาจจะไม่ได้มีแต่เราคนเดียวก็ได้ดังนั้นก็อย่าเพลิดเพลินเจริญใจนักดูแลเรื่องความรักให้ดีๆด้วยนะคะแนะนำเป็นหินเรียกเงินเรียกทองค่ะชื่อว่าไหม5สีนะคะจะทำให้มีเงินมีทองดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะนะคะต่อไปเป็นคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารเนี่ยค่ะแข็งมากเกินไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าการงานกับการเงินไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่เรื่องความรักนี่สิจะมีปัญหานะคะคุณจะ ปวดหัวเลยแหละกับเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆพูดให้ไพเราะเพราะพริ้งเข้าไว้นะคะถ้าอยากจะให้ความรักดีมีเสน่ห์นะคะก็แนะนำให้สวมใส่หินชื่อว่ามูนสโตนค่ะนะคะจะได้ประสานความรักความเข้าใจกันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธค่ะคนเกิดวันพุธเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าในวันพรุ่งนี้นะคะเจรจาต่อรองดีมากเงินทองนะคะก็ถือว่าเข้ามือมาดีมีให้ใช้จ่ายแต่ไม่เหลือเก็บหรอกนะคะแต่ถ้าเป็นหนี้อยู่เจ้าหนี้จะมาตามทวงได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานขอให้ขยันเยอะๆก็แล้วกันค่ะนะคะส่วนในเรื่องของความรักความรักดีสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้ามีปัญหาเช่นคู่ครองคนรักนอกใจอยู่แล้วไม่ซื่อสัตย์อยู่แล้วเนี่ยค่ะอาจารย์แนะนำดีกว่าว่าพลังตัวเองไม่พอหรอกนะคะต้องใส่หินที่ชื่อว่าหินเรียกรักกลับคืนนะคะเอนิโอไลท์นะคะใส่ติดตัวเอาไว้จะได้พูดคุยกับคู่ครองคนรักและประสานความเข้าใจกันได้ดีค่ะนะคะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยพรุ่งนี้ค่ะ ต้องเรียกว่าเอามือก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะมีความเครียดสูงมากทีเดียว จะมีปัญหาเข้ามาค่ะ ปัญหาหลากล้นทะลักเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดก็เยอะ แล้วแถมแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ งานมันยุ่งเหลือเกินนะคะ แล้วแถมทั้งมีปัญหาตัวเองและมีปัญหาคนอื่นด้วย ดังนั้นเนี่ยนะคะ ขอให้นิ่งๆ สงบสงบกับการแก้ไขปัญหา และดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ ยิ่งถ้านอนหลับไม่ปกติในคืนนี้นะคะ ยิ่งพรุ่งนี้จะไม่มีพลังแรงกายแรงใจในการจะทำอะไรต่างๆ แนะนำให้สวมใส่หินที่ชื่อว่าอเมทิสค่ะ เป็นหินสีม่วง และวันพรุ่งนี้แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีโทนม่วงเอาไว้นะคะ จะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะนะคะ ต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณจะถูกลองของแล้วแหละนะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะมากทีเดียว และก็จะมีคนที่มีลูกน้องบริวารที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นเชื่อถือคุณนะคะ รวมไปถึงว่ายิ่งถ้าเป็นเจ้านายที่ต้องใช้อำนาจขอแนะนำให้ใช้อำนาจให้ใช้พระเดชพระคุณให้เยอะๆนะคะพรุ่งนี้ต้องใช้พระเดชกันเยอะกว่าพระคุณแล้วแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะมีคนไม่เชื่อมั่นเชื่อถือค่ะ ใครที่ดวงตกอยู่นะคะ อาจารย์แนะนำเลยว่าให้ใส่หินสามทหารเสือจะหนุนดวงชะตาของคุณให้ดีได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะนะคะ สุดท้ายคือคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ การงานกับการเงินเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกหาได้นะคะ หรือไม่ก็ถึงไม่ได้มีเงินเข้ามาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักนะคะ ยิ่งทำงานประจำอยู่ยิ่งโอเคมากทีเดียวค่ะ แต่คุณจะมีปัญหาสำหรับคนมีคู่แล้ว คนมีคู่แล้วจะยิ่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือยิ่งอาจจะมีปัญหาบุคคลที่3 เช่น พ่อแม่ญาติพี่น้องของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้พิเศษมากๆอาจารย์แนะนำเลยว่าให้รีบไปหาเลยนะคะ หินชื่อว่าซิทรินค่ะ มาสวมใส่ติดตัวเอาไว้นะคะ ใส่ได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ เดือนนี้เพราะว่าคนเกิดวันเสาร์จะเจอแต่เรื่องนี้แหละค่ะ มีปัญหาเรื่อง กับคู่ครองคนรักหรือว่าญาติพี่น้องของเขา อันนี้นะคะซิทรินจะสำหรับในเรื่องประสานความเข้าใจระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้หรือว่าคนในครอบครัวได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ